ก็ อ่าก็เก้าสิบห้าคูณห้า นะครับแล้วเท่าไหร่ครับเก้าสิบห้าคูณห้าอันนี้ก็เป็นคำตอบมัน นะครับไม่มีอะไรมากก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ไป เก้าสิบห้าคูณห้าก็ได้เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะครับนี่คือคำตอบของข้อข้อห้า ส่วนข้อหกการเตรียมสารละลายกรด เอ้ยโทษทีการเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ปริมาตรสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มาให้ชัดเจนอันนี้ก็ ก็คล้ายๆข้อหนึ่งที่ว่าไปเมื่อกี้นะว่าเตรียมสารละลายเนี่ยเราก็เทียบเป็น หนึ่งลิตรก่อน นะหลังจากนั้นก็มาเทียบเป็นตัวอย่างว่าเราจะต้องเตรียมเท่าไหร่ หรือใช้สูตรที่อาจารย์อาจารย์แนะนำไปตอนต้นนะว่าจะใช้สูตรความข้นเท่ากับ น้ำหนักของสารเป็นกรัมหารด้วยน้ำหนักโมเลกุลคูณ หนึ่งพัน แล้วก็หารด้วยอ่า ปริมาตรของสารละลายทั้งหมดนะครับ นั่นข้อหกเนี่ยคือเหมือนข้อหนึ่งมันจะข้ามไปตรงนี้นะครับ ส่วนข้อเจ็ด การเตรียมสารละลายมาตรฐานเจือจางที่มีความเข้มข้นหนึ่งมิลลิกรัมต่อลิตรปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรจากสารละลายที่มีความข้น หนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อลิตร ทำได้ยังไงก็อันนี้ก็เหมือนข้อสอง นะครับใช้สูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง เหมือนกัน นะครับ ส่วนข้อแปดเตรียมคำนวณหาความข้นของ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์อ่ะชั่ง น้ำหนักสี่กรัม แล้วก็ละลายในน้ำจะมีปริมาตรเป็นห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับจะมีความข้นเท่าไหร่ กี่โมลาร์เนี่ยก็ จริงๆมันก็คือคล้ายๆข้อหนึ่งกับข้อหก นะครับเป็นใช้สูตรเดียวกันในการคิด จะใช้เป็นสูตร C กับความข้นเนี่ยจะเท่ากับน้ำหนักเป็นกรัมก็คือสี่กรัมหารด้วยน้ำหนักโมเลกุลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเท่ากับสี่สิบ คูณ หนึ่งพัน หารด้วยปริมาตรก็คือห้าร้อย ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราคิด คิดเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะครับว่า ถ้าสี่กรัมเนี่ยมันนั่นคือกี่โมล นะครับแล้วถ้าเตรียมหนึ่ง หนึ่งลิตรมันได้กี่โมลาร์ถ้าเตรียมห้าร้อยมันได้เท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็สามารถคำนวณได้นะครับ อันนี้จะตอบรู้สึกจะเป็น ศูนย์จุดสอง หรือไงนี่แหละนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือการบ้านที่อาจารย์ให้เราลองไปทำทบทวน เป็นการทบทวนสิ่งที่อาจารย์ได้พูดไปรอบที่แล้ว เพราะฉะนั้นการส่งอันนี้เดี๋ยวอาจารย์เบื้องต้นเดี๋ยวอาจารย์ ให้ส่งใส่เอกสารเป็นกระดาษหรือ หรือเป็นเป็นสมุดก็ได้ส่งที่โต๊ะคุณเข้ามหาลัยเมื่อไหร่ค่อยส่งนะครับอันนี้อาจารย์ไม่รีบ นะครับเพราะว่าถ้ารีบมากเดี๋ยวอาจารย์ให้คุณถ่าย ใช้มือถือถ่ายแล้วก็ส่งผ่านไลน์หรือส่งผ่านอีเมลก็ได้แต่ว่า อันนี้ไว้ ไว้เข้ามหาลัยเมื่อไหร่ค่อยส่ง นะครับไม่ไม่ไม่รีบมากนะครับ โอเคอันนี้คือเนื้อหาบทที่สองที่ ต้องการให้พวกเรารู้เรื่องการเตรียมสารละลาย ซึ่งมันเป็นหัวใจสำคัญในการวิเคราะห์ ถ้าเราเตรียมสารละลายผิดผลการวิเคราะห์ก็จะผิดพลาดไปด้วยนะครับ มันต้องมีก็เรียกว่ามีประสบการณ์ในการเตรียม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอ่าคงปีหน้านะครับที่เราน่าจะได้เรียนแลบกันนะครับ ปีหน้าอาทิตย์แรกก็คือปีใหม่ก็หยุดแล้วก็ข้ามไปอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะดูก่อนว่าถ้าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นก็จะเรียนที่มหาลัยแล้วก็ให้เราลองลองฝึกใช้เครื่องไม้เครื่องมือในห้องแลบที่เป็นพื้นฐานเช่นฝึกใช้เครื่องชั่งฝึกการเตรียมสารการใช้ volumetric flask การใช้ปิเปตในการดูดสารนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ค่อยค่อยเรียนในห้องแลบนะครับ ทีนี้ในส่วนวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้จะมาพูดบทที่สามที่เกี่ยวเรื่องการควบคุมคุณภาพการวิเคราะห์นะครับ การควบคุมคุณภาพการวิเคราะห์เนี่ยเป็นการอ่าก็เรียกว่าเป็นการทำ คิว ซี หรือ Quality Control ในการทำแลบเราจะรู้ได้ไงว่าเราทำถูกต้องเราทำแล้วเราสามารถรายงานผลได้ มันก็ต้องมีอะไรมายืนยันเราหน่อยนะว่าผลที่เราวิเคราะห์ไปเนี่ยมีความถูกต้องสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการอ้างอิงหรือนะครับหรือก็เรียกว่า หรือสามารถรายงานผลได้ยืนยันผลทางกฎหมายได้อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ในบทที่สามเนี่ยจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมคุณภาพ ซึ่งจะมีการคำนวณเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับแป๊บนึงการควบคุมคุณภาพการวิเคราะห์นะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวมันจะมีส่วนที่สำคัญอยู่สองสามประการ ซึ่งซึ่งคุณต้องคำนวณแล้วก็จำสมการจำสูตรได้ด้วยนะครับ ในการทำ คิว ซี หรือบางครั้ง คิว ซี เนี่ยมันอยู่ภายใต้ คิว เอ คิว เอ ก็เรียกเป็น Quality Assurance ก็คือการประกันคุณภาพนะครับ ก็คือเป็นการที่เราดำเนินการทำเพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือไม่ไม่สามใครก็ได้ไม่สามารถมาโต้แย้งได้นะผลที่ได้เรามีความมั่นใจนะว่าผลเราถูกนะครับ อันเนี้ยมันจะมีผลที่นำไปใช้ปัจจุบันในการควบคุมคุณภาพห้องแลบเนี่ยเขาจะใช้มาตรฐานตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวคือมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ด ศูนย์สองห้า มาดูว่าห้องแลบไหนที่ เป็นห้องแลบที่มีคุณภาพดี ก็จะได้รับการรับรองมาตรฐานตัวนี้ ซึ่งภายในมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เนี่ยห้องแลบต้องทำ คิว ซี หรือ ทำการควบคุมคุณภาพในห้องแลบก็คือการหาความถูกต้อง การหาความแม่นยำนะว่า ผลการวิเคราะห์เรามีความถูกต้องไหม ผลการวิเคราะห์เรามีความแม่นไหม ซึ่งเดี๋ยวไอ้ความถูกต้องความแม่นนั้นจะไปพูดต่อ ซึ่งสองตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญ สูตรมันไม่ได้มีมากมาย แต่เราต้องเข้าใจว่ามันคืออะไร นะครับ นอกจากนี้ในการควบคุมคุณภาพบางครั้งเองเนี่ย ห้องแลบต้องเทียบกับห้องแลบอื่นด้วย เราเรียกว่าเป็น inter laboratory comparison ก็คือเปรียบเทียบกันระหว่างห้องแลบ นะครับ เพื่อให้ดูว่าผลสมมติน้ำตัวเดียวกันเนี้ยห้องแลบ นาน เราเรียกเป็นการทำ พี ที Propensity Testing ก็คือ ดูว่าตัวเราเองเนี่ยเมื่อเทียบคนอื่นแล้วนะเรา อยู่ในเกณฑ์เดียวของเขาไหม เราจะต้องอยู่กลุ่มเดียวของเขาผลเนี่ยจะต้องไม่ต่างของเขา นะครับ อันนี้คือข้อกำหนดที่ ไอ เอส โอ เขาระบุไว้ว่าต้องทำ นะครับ ซึ่งในการควบคุมคุณภาพของห้องห้องปฏิบัติการหรือผลการวิเคราะห์เนี่ย ก็ต้องมีการควบคุมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ อาจจะสืบเนื่องมาที่ผลของเรา เช่นอันแรกคือบุคคล สตาฟ บุคคลก็ควบคุมนักวิทยาศาสตร์ต้องมีความชำนาญต้องมีความเชี่ยวชาญ เพราะปัจจุบันเนี่ยนะครับ สมมุติคุณเรียนจบไป คุณชอบที่จะทำแลบคุณก็สามารถสมัครงาน ไปอยู่ในบริษัท consult ที่เป็นบริษัทที่วิเคราะห์ตัวอย่างทางสิ่งแวดล้อม หรือวิเคราะห์ตัวอย่างอื่นก็ได้ ซึ่ง ในปัจจุบันถ้าเราทำงานในส่วนของ บริษัทที่ รับผิดชอบในการวิเคราะห์คุณภาพสิ่งแวดล้อม บริษัทเหล่านี้จะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่จะขึ้นทะเบียนตรงนั้นได้ ต้องมีประสบการณ์อันแรกคืออาจจะต้องจบป.ตรีก่อน จบปริญญาตรีแล้วก็ปัจจุบันต้องเรียนเคมีมาไม่น้อยกว่า สิบแปด หน่วยกิต เรียนวิชาเคมี หรือวิชาที่อาจจะเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่นคุณเรียนตอนปีหนึ่งปีสองอาจจะมีเรียนวิชาเคมีที่เป็นอาจารย์เคมีมาสอนเลยเป็นเคมีหนึ่งเคมีสอง แลบเคมีหนึ่งแลบเคมีสองพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเรียนวิชานี้ด้วยวิชานี้ก็สามารถเป็นนับเป็นรายวิชาเคมีได้เนื่องจากว่าวิชามันชื่อเคมีวิเคราะห์อยู่แล้ว แล้วก็จะมีวิชาอื่นๆที่ชื่อมันอาจจะไม่ตรงแต่ว่ามันก็เป็นวิชาที่ ใช้ทฤษฎีหลักการของเคมีเข้าไป ร่วมด้วย <coughs> ตรงนี้ปัจจุบันนะครับ เราเวลาเราไปสมัครงานเนี่ยบางทีเขาก็ถามว่า คุณเรียนเคมีมากี่ใน